อย่าเข้ามานะ
Dominating. An ally has
นี่คืออาณาเขตของฉัน
Legend has destroyed a tower. Legendary.
นี่ก็เป็นเวลาตี 2นะ ก็ยังไม่ง่วงนอนเลยนะครับผม <laughs> ก็เลยว่าจะมา solo rank กันซะหน่อยนะ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผม เล่นอะไรเดี๋ยววันนี้ Krixxi เลยแล้วกันนะครับผม คิดตัวอะไรไม่ออกให้เลือก Krixxi ไปก่อนนะผม ตัวเขาดีอยู่แล้วนะ ง่ายแล้วก็แบบโคตรแรงด้วย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
Krixxi ให้ feel แบบหัดเล่นเกมแบบแรกๆเลยแบบเล่นเกมครั้งแรกผมเล่น Krixxi เป็นตัวแรกนะ ผมให้แบบเพื่อนเลือกตัวละครให้เพื่อนเลือก Krixxi ครับผม เพื่อนบอกตัวนี้เล่นง่ายที่สุดแล้ว ก็ตามนี้เลยนะครับผม <laughs> และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราเข้าไปลุยกันในเกมเลยครับผม
ปวดเมื่อยไหม เดี๋ยวช่วยนวด
ชิ้นแรกผมก็จะออกเป็นรองเท้าเจ้าเวทก่อนเลยครับผม
สู้กับศัตรูไปด้วยกันเรายังไม่เกิด
ทุกครั้งที่ผมเล่น Krixxi นะผมชอบออกมาเลย ผมบอกเลยผมเน้น damage นะ ตัดลงตัดเลือดนะ ไม่ค่อยจะออกนะ <laughs> ผมก็จะชนเลนกับกาลี
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิตไม่ควรมีชีวิตอยู่
ทักทายไปก่อนนะ ทักทายเบาๆอะ เจอกาลีผมบอกเลยผมกดเลนได้สบายมาก
ทำไมมาอยู่ตรงนี้
ฝากดูบัฟแดงให้ที
เดี๋ยวมีของสัก 2-3 ชิ้นเดี๋ยวรู้กันนะผม โอเค เคลียร์เลนเสร็จก่อนนะ
ศัตรูหายไปแล้ว
เดี๋ยวเช็ค buff แดงมันก่อน เชียร์แก๊ก flick เลยครับผม ไม่ flick เดี๋ยวไม่รอดครับผมอีกเลนบนนะ เดี๋ยวมา น่าจะได้ first blood นะ ยกโดนนะ ไอ้เชี่ยมันเหลี่ยมวะ
อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
เฮ้ยมันติดคือคามัน
First blood.
มันพุ่งไม่
อย่ามาโทษฉันนะ
มันพุ่งติดคือเมื่อกี้เห็นปะ
ฉันไม่ผิดนะ
ได้ first blood บอกเลยเกมนี้พี่เชิดฉายแน่นอนนะผม เก็บเลยก่อน
ระวังพุ่มไม้
ฟาร์มไปก่อนนะ ให้มันรีบเวล4ก่อน อะไรอยู่ไกลก็ฟาร์มไปก่อนตอนนี้
แน่จริงก็จับให้ได้สิ
ยังไม่ต้องรีบไป เราต้องเคลียร์เลนก่อนนะ ค่อยไปเลนอื่นนะผม
An ally has been defeated.
โอ้ย เลนล่างอย่างเยอะนะ
Enemy double kill.
ยังไม่บวกนะเราเวล4 ก่อนถอยก่อนนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี ถอย
มาอยู่กับแกรนมา
ถ้ามันเดินมาเสร็จเรานะ
ถอย
เดินมาทำไมล่ะลูก อย่างนี้ก็เสร็จพี่ดิครับ
ดีมาก
เลือดไม่มียังจะสดิ้งเอามังกรอีก เฮ้ย เดี๋ยว ใครบังอาจมาสะกิดพี่ มาต้อนรับพี่อย่างนี้ เดี๋ยวรู้เลยฮะ 3ตัวนะ มีแต่ตัวแบบเลือดน่ากินทั้งนั้นเลย ต้องเซตพีแล้วแหละ เดี๋ยวรู้เลย นี่พี่ต้องได้สักตัวแล้วจังหวะนี้ เฮ้ยอย่าโดนสตัน ส่วนเดี๋ยวครับผม บังไว้รุ่นน้อน <laughs> ไงครับพี่มีองครักษ์ครับรุ่นน้อน
A few moments later.
ตอนนี้อยู่ที่3นาทีนะ
อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
ผมว่าคอนเทนต์นาทีละคิวต้องกลับมาแล้ว เหมือนคลิปแรกของเราอะซาตานะ 9 นาที 9 คิวนะครับผม ดูว่าเราจะทำได้ดีกว่าครั้งที่แล้วหรือเปล่าแต่ตอนนี้เรามาดักกาลีก่อนนะครับผม
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
ฟิกเลยครับผม ยก อันติ เรียบร้อยครับผม บังอาจมายิงอันติใส่พี่2ครั้งติดเลยนะ ยิงอันติใส่เราคนเดียวด้วยนะ
An ally has been defeated.
ต้องโดนนะครับผม
An enemy has been defeated.
แล้วเพื่อนเราก็เก็บ เดี่ยวม้าได้อีกตัวหนึ่งนะ เกมนี้ผมว่าสบายแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แล้วก็มาตัดป่าเขาต่อนะ ป่าเขาจะได้ไม่รวยนะ
แน่จริงก็จับให้ได้สิ รู้สึกได้ถึงพลังที่กำลังเข้ามาในตัวฉัน
เฮ้ย เจ้าแม่ M16 มันเล่นกูอีกแล้วอะ คราวที่แล้วยังไม่เคล็ดนะ เดี๋ยวรู้เลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โดนอันตีมันครั้งที่3 แล้ววะเนี่ย <laughs> เลนล่างมีประเด็นแน่นอนครับ ผมบอกเลย โอเคครับ จังหวะนี้ อันติ
นี่คืออาณาเขตของ
skill 2 skill 1 เรียบร้อยครับผม เก็บไปอีก1ตัวครับผม ง่ายจังเลย และ combo Krixxi ผมก็ง่ายๆเลยนะครับผม 3 2 1 นะ ส่วนมากกด auto หมดเลย ถ้าเล็งก็น่าจะมีแค่ skill 1 skill เดียว Krixxi ผมว่าเป็นตัวที่แบบเล่นโคตรง่ายเลยครับผม
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ง่ายแล้วก็แรงด้วย
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ตัวละครเขาดีจริงครับตัวนี้ แนะนำเลยนะ
ฝากดูแลป้อมด้วย
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิตไม่ควรมีชีวิตอยู่
ตอนนี้ก็อยู่ที่4นาทีครับผม สกอร์อยู่ที่6-4นะ ตอนนี้สกอร์ผมอยู่ที่5 kill 5ตัวครับผม assist ไป0นะ assist ไม่ต้องเหมือนเดิมครับผม <laughs> เกมนี้ผมว่าผมมาเกมนี้
ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้
เฮ้ย จะบวกกันอีกแล้ว นี่เวเลสว่ะ นี่ฮะ ตอดเบาๆไปก่อน อีกจังหวะนี้ยังไง มันตียก อย่างสวยครับผม เก็บไป3ตัวนะ
Been defeated. Double kill.
combo กันสวยมากเลยอะกิลเดอร์ stun นาคอสเข้าไปยกต่อแล้วตามด้วยเราเข้าไปยกอีกทีนะครับผม combo โคตรสุดนะเมื่อกี้ combo ในฝันเลยอะ ผมว่าผมจะได้อีก kill อะมีแต่ตัวน่ากินทั้งนั้นเลย จังหวะนี้ฟิกยกครับผม เรียบร้อย
ไม่รู้จักจำเลย
อีกตัวครับผม ได้ไหม ไม่รอดครับผม
HP เหลือน้อยแล้ว
double kill นะเทวนัทแบบกดเกิดมาเลยนะเขาแบบตายแล้วกดเกิดได้ซึ่งเกิดมาก็ต้องไปอีกแล้วอะ
A few moments later.
ตอนนี้ 6 นาทีนะครับผม ตอนนี้สกอร์อยู่ที่ 11-5 นะ ผม kill ไป 10 kill นะ assist ไม่ต้องเหมือนเดิมครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กาลีเห็นหน้าเราไม่ได้นะต้องถือ M16 มาไล่ยิงเราอีกแล้ว <laughs> อะไรก็ดูดีไปหมดแล้ววันนี้ นี่มันวันของพี่ชัดๆ
An ally has been defeated.
ถูกโจมตี
ชอบจังเลย
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
เฮ้ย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 เจ็บเจ็บ นี่ก็ยิงกูไม่พักเลยพี่สัตว์ เกรงใจสกอร์พี่บ้าง พี่ kill ไป 10ตาย0นะ โอ้ อย่าให้พี่ต้องได้เอาจริงนะ
A few moments later.
ใช่ไม่ควรมีชีวิตอยู่ แกต้องตายแล้วแหละกาลี
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อยู่เลนกลางกันซะด้วย นี่ไงชีวิตมีค่าอย่ามาซ่ากับพี่ไอ้น้อง มาให้พี่คิวถึงที่กันเลยทีเดียว บอกเลยว่าอย่าให้พี่ต้องขึ้นนะ ก็จะเป็นอย่างที่เห็นเลย ตอนนี้ใครมาเจอบอกเลยว่าเจ็บตัวแน่นอนนะ ดันเลยครับผม เอาป้อมต่อเลยแล้วกันนะ เลียวมะเลียวมะยังไง
อย่าเดินเหยียบดอกไม้
เลียวมะ มีบทได้แค่แป๊บเดียวก็ต้องลงไปคุยกับลากมาบอกอีกไหมอีกตัว ยังไง เสร็จเราดีครับผม เวเลสอีกตัวหนึ่ง จะไปไหนครับฟลิกเกอร์ยกเชี่ยกาลี กาลีอีกแล้วอ่ะไม่ดีเชียเชียเชียเกือบตายวะ
ป้องกัน
เราโดน ulti กาลีน่าจะตัวเดียวเลยมั้งเนี่ย
ระวัง
สงสัยแบบเก็บ ulti ไว้แค่แบบเพื่อเราคนเดียว
2 hours later.
ตอนนี้ก็อยู่ที่ 8 นาทีครับผม ตอนนี้ผมก็ kill ไป 12 ตัวนะครับผม ยังไม่ตายเลยนะ ตอนนี้ก็ assist ไปตั้ง 1 ตัวนะครับผม ก็จะดีใจเลยนะครับผม มี assist กับเขาสักทีอะ ยังไงนาคอสเลือดไม่มีอะยังหิวบัฟฟ้าอยู่ แก๊กยังไง แก๊กนี้ช่างบอบบางเหลือเกินนะพ่อ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยววะเฮ้ยมันเล่นชงเล่นเชิงกับเราวะ ไม่เป็นไรครับปล่อยมันไปก่อนนะ เดี๋ยวมันก็ต้องมาตายให้กับเราเหมือนเดิมบอกเลย
Team has destroyed a tower.
เก็บให้หมดนะตัวเล็ก ตัวเล็กอย่าเหลือให้กับฝ่ายตรงข้ามครับผม
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ ชอบจังเลย
ดักพุ่มนะเพื่อจะได้คิวนะครับผม ไอ้เชี่ยโอ้โหกาลีมันรู้ดีจังวะ <laughs> มันอันตีเข้ามาเลยแล้วแบบ ตั้งแต่แบบผมเล่นมาผมว่าแม่งอันตีโดนผมคนเดียวทุก โดนอันตีมันคนเดียวเลยเนี่ย ยังไม่เคยเห็นแบบมันใช้อันตีกับใครเลยนะแบบ อ๋อยิงส้มมาก็ยังโดนแล้วจังหวะนี้ยก เส้นผมครับผม
จำเลยนะ
<laughs> โคตรแรงฮะ Krixxi ของนำขาดอย่างเงี้ย ต้องบอกว่า14 คิวแล้วนะครับผม <laughs> ทุกคนว่าผมเกินไปปะ คิวไปเกินครึ่งของทีมเอ้ย กาลีจดเดิมวะ นี่ไง บอกเลย เพื่อนแบบ เสิร์ฟให้เราถึงที่แล้ว ทำไมมันช่างสบายขนาดนี้วะ <laughs> โคตรชิลเลย แจ็คหรือว่าแบบหัวหน้าคิววะเนี่ย <laughs> โคตรสุดบอกเลยวันนี้ ทำอะไรก็ดูดีไปหมดแล้ววันนี้ไม่มีใครสามารถหยุดพี่ได้ละ ยังไงเหลี่ยมวะ โอ้โหเลือดครึ่งรอดโดนยกทีเดียวตาย โอ้โห ไอตัวสุดท้ายไม่ได้เสร็จโจ๊กเราไม่ได้ได้ไงวะเนี่ย กาลีอะ ก่อนจะปิดฉากกาลีก็ยังยิงอันตีมาใส่เราด้วยนะ โอ้โหจบเกมไปครับผม MVP น่าจะเป็นของเราอยู่แล้วนะครับผม นี่ก็ MVP แน่นอนอยู่แล้วครับผม จะเป็นของคนอื่นไปไม่ได้ครับผมต้องเป็นของเราคนเดียว สกอร์ก็อยู่ที่ 25-9 นะครับผมเราก็คิวไว้ 17 ตัวไม่ตายเลยนะครับผม แอสซิสต์ไป 3 ตัวนะ